นิทานเรื่อง ติ๊ดตี่ปวดฟัน ติ๊ดตี่ชอบเอาขนมที่ซ่อนไว้ออกมากินทุกคืน แล้วไม่ได้แปรงฟันก่อนนอนอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ติ๊ดตี่ก็รู้สึกปวดจี๊ดขึ้นมาที่ฟัน ติ๊ดตี่จะทำอย่างไรให้หายปวดฟันล่ะทีนี้ ติ๊ดตี่ปวดฟัน วันนี้ติ๊ดตี่ไปงานวันเกิดแพร คุณแม่ของแพรเตรียมขนมอร่อยๆ ผลไม้และน้ำหวานให้เด็กๆ เลือกกินอย่างจุใจ ติ๊ดตี่ตื่นตาตื่นใจเมื่อเห็นของหวานมากมายวางเรียงราย ติ๊ดตี่จึงกินอย่างเอร็ดอร่อย คุณแม่ของแพรเห็นติ๊ดตี่ชอบกินขนม จึงนำขนมใส่ถุงให้ติ๊ดตี่กลับไปกินที่บ้าน ติ๊ดตี่ขอบคุณและรับถุงขนมมาด้วยความดีใจ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ติ๊ดตี่ก็รีบนำขนมไปไว้ในห้องนอน เพราะกลัวคุณแม่จะเห็นแล้วจะห้ามไม่ให้กิน ติ๊ดตี่หาที่ซ่อนขนม ในที่สุดก็เก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง คืนนั้นหลังจากแปรงฟันแล้ว ติ๊ดตี่ยังไม่ง่วง จึงเล่นกับน้องหมี จนรู้สึกหิว เลยเอาขนมที่ซ่อนไว้มากิน แล้วหลับไปโดยไม่ได้แปรงฟันใหม่อีกครั้ง คืนต่อมา ติ๊ดตี่ก็เอาขนมออกมากินอีก ติ๊ดตี่แอบกินขนมตอนกลางคืน อย่างนี้ทุกวัน โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ติ๊ดตี่นั่งกินไอศกรีมกับคุณพ่อคุณแม่ ก็รู้สึกปวดจี๊ดๆที่ฟัน โอ๊ย ติ๊ดตี่ร้องโอดโอย พลางเอามือกุมแก้ม เมื่อคุณพ่อคุณแม่ดูฟันของติ๊ดตี่ ก็ร้องอย่างตกใจว่า ตายจริง ทำไมลูกถึงได้ฟันผุแบบนี้ ติ๊ดตี่แปรงฟันทั้งตอนเช้าและก่อนนอนนี่นา อย่างนี้ต้องพาไปหาคุณหมอแล้วนะ คุณหมอตรวจฟันของติ๊ดตี่แล้วบอกว่า ติ๊ดตี่ ติ๊ดตี่มีฟันผุตั้งหลายซี่แน่ บอกหมอนะจ๊ะคนดีว่าหนูกินขนมแล้วได้แปรงฟันหรือเปล่า ติ๊ดตี่บิดหัวไปมาอย่างเขินอาย แล้วก็เล่าเรื่องที่แอบกินขนมตอนกลางคืนให้คุณหมอและคุณแม่ฟัง คุณหมอบอกว่าในปากของเรามีเชื้อแบคทีเรียอยู่ การแปรงฟันก่อนนอนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะจ๊ะ เพราะตอนที่เรานอนหลับเจ้าแบคทีเรียจะพากันมากินขนมที่อยู่ตามฟันของหนู และทำให้เกิดกรด ซึ่งจะค่อยๆทำลายฟันจนเป็นรูผุ โชคดีนะที่ฟันของติ๊ดตี่ยังไม่ผุมาก เดี๋ยวหมอจะรักษาฟันของหนูให้หายปวดและกลับมาสวยเหมือนเดิม แล้วต่อไปต้องไม่กินขนมตอนกลางคืนหลังจากแปรงฟันอีกนะจ๊ะ คุณหมอแนะนำอย่างใจดี ติ๊ดตี่รับปากคุณหมอ เพราะติ๊ดตี่ไม่อยากปวดฟันอีกแล้ว นับจากนั้นติ๊ดตี่ก็หมั่นแปรงฟันทั้งตอนเช้า ก่อนนอน และบ้วนปากทุกครั้งหลังกินอาหาร ทั้งยังไปหาคุณหมอเพื่อตรวจฟันทุกหกเดือนอีกด้วย ตอนนี้ฟันของติ๊ดตี่แข็งแรงดีและไม่ผุ คุณหมอจึงมอบแปรงสีฟันรูปคุณหมีให้เป็นรางวัล ติ๊ดตี่ดีใจที่สุดเลย